ได้ซื้อมา 2 ชิ้น อาจจะเป็นไก่ทอด 2 ชิ้น นี่ไก่ทอด 2 ชิ้นเนาะจะเป็นแบบนี้ คือจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบกรุบกรอบอะไรของเราเนาะมันน่าจะเป็น คล้ายๆแบบสูตรผู้พัน สูตรผู้พันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นกรอบที่ เป็น มันนะชุบแป้งกรอบๆอันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งก็คล้ายๆกันคือจริงๆก็เหมือนกันแหละ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้สั่งแบบเผ็ดมากนะก็จะเห็นว่ามีจุดดำๆน่าจะเป็น อะไรนะ มันน่าจะเป็นพริกไทย คิดไม่ออกแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง ก็คือทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่แต่จริงๆเชื่อว่าทาร์ตไข่ของเขาน่าจะอร่อยนะเพราะว่าของจีนอะทาร์ตไข่เขาจะทำไม่คล้ายแบบของฮ่องกงอยู่แล้วอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคกับทาร์ตไข่ของเขาเดี๋ยวขอชิมทาร์ตไข่ก่อนได้ปะอยากกินมาก